แนะนำห้า skill ที่ควรไว้กับ Epic สอง Booster Neymar นะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดู skill ที่เขามีนะ skill ส่วนใหญ่ที่มีเนี่ยจะเป็น skill เลี้ยงบอลเนาะมี scissor double touch flip flap chop turn นะครับ cut behind turn แล้วก็ sole control skill ยิงนี่ long range curler first time shot skill จ่ายบอลมี through passing แล้วก็มี skill เรียกฟาวล์ด้วยนะครับสำหรับในส่วนแรกนะผมก็คือ skill เลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยอันเนี้ยนะเป็นปัญหาที่หลายคนถามเลยว่าพี่นะบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ย Neymar โห skill เลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยปาไปครึ่งแล้วนะอย่าเพิ่มเลยบางคนบอกเฮ้ยเพิ่มดีกว่า แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าคือใครเล่น Neymar นะครับมันคือเขาอะคือเป็นแซมบ้าขนาดแท้มันต้องเลี้ยงนะมันต้องแบบใช้ skill เยอะๆนะครับผมมองว่า Marseille Turn เนี่ยน่าเพิ่มนะเป็น skill ที่เหมาะกับเขาอะคือ Neymar เป็นตัวที่เวลากด skill เป็นคนที่ผมรู้สึกว่ากด skill เล่นแล้วมันสนุกที่สุดแล้วไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับมันด้วยความพลิ้วไหวนะหรือแม้แต่ซัมเบโล Marseille Turn นะผมว่าเพิ่มให้เขาได้นะถึงแม้ว่าจะมี skill เลี้ยงบอลเยอะแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะคือเราเล่นเพื่อเอาความสนุก เพราะฉะนั้นแล้ว skill เลี้ยงบอลเพิ่มให้ได้แน่นอน ในส่วนต่อมาผมก็คือ skill ที่ผมว่าสำคัญนะก็จะเป็น skill ยิงนะโอเคล่ะ เป็นแนวรุกนะมันต้องมี skill ยิงนะ skill ยิงอย่างที่มีมันก็โอเคแล้วแต่ผมว่าขาดอีก skill หนึ่งครับที่ผมมองว่าจำเป็นนะก็คือ long range shooting นะเผื่อใครที่บางทีอาจจะไปยืน เอ เอ็ม เอฟ เนาะจังหวะส่องไกลเนี่ยหรือเล่นปีกก็อาจจะต้องมีจังหวะส่องไกลผมว่า long range shooting เนี่ยน่าเพิ่มมากๆนะในส่วนต่อมาคือ skill จ่ายบอล Neymar แทบไม่มี skill จ่ายบอลเลยนะผมว่าใครที่แบบว่าซีเรียสนะอยากการใช้งานจริงให้โหดเนี่ยผมว่าห้า skill อ่ะอาจจะเน้นการจ่ายบอลปาไปครึ่งหนึ่งเลยนะสี่ skill สาม skill เลยก็ได้นะอย่างพวก heel trick เนี่ย one touch pass เนี่ยเพิ่มให้ได้ weighted pass นะครับเอ่อ pinpoint เนี่ยนะเพิ่มให้ได้เลย รวมถึง outside curler นะครับ rabona หรือ no look pass แบบโรนัลดินโญ่ก็เพิ่มให้ได้นะแต่ว่าถ้าเกิด skill ที่ผมมองว่าจำเป็นนะแล้วก็น่าเพิ่มผมแนะนำเป็น pinpoint กับ outside นะเพราะว่า pinpoint เนี่ยจากที่ผมเล่น Neymar เนี่ยคือเปิดบอลไม่ค่อยแม่นนะล่างนี่ผมไปเปิดได้มาแล้วเปิดบอลไม่ค่อยแม่นนะครับก็ pinpoint ผมว่าจำเป็นแล้วก็ outside เนี่ยคือมันได้ทั้งยิงแล้วก็จ่ายนะครับเวลาไซด์ก้อยอ่ะมันสวยนะผมว่า outside เนี่ยน่าเพิ่มสำหรับส่วนสุดท้ายนะผมผมมองว่าก็จะเป็นในเรื่องของ skill อย่างพวก super sub แล้วก็ fighting นะใครเล่นตัวสำรองใส่ super sub ให้ได้แต่ว่าคงไม่ค่อยมีนะครับสำหรับใครที่จะเล่นเป็นตัวจริงแบบเล่นยาวไม่เปลี่ยนออกอยู่แล้ว fighting ขาดไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เล่นแล้วยังไงก็เปลี่ยนออกประมาณนาที หกสิบเจ็ดสิบ แก้เกมอย่างเงี้ยไม่ควรใส่ fighting นะใส่ไปมันก็ไม่จำเป็นแล้วแหละสำหรับ ห้า skill ที่ผมจะเพิ่มให้กับ Neymar นะครับจบด้วย Marseille Turn one touch pass pinpoint crossing outside curler และก็ long range shooting นะครับโอ้โห จะเห็นได้ว่าผมก็เพิ่มแบบกระจายนะมีเลี้ยงบอลนะมีการจ่ายบอลหนักไปทางการจ่ายบอลนะคือสำคัญมากนะการจ่ายบอลนะผมว่าควรเพิ่มนะครับถ้าเกิดใครที่ได้ ห้า skill นี้ไปอ่ะโอเค อาจจะไม่ได้เพิ่มตามผมทั้งหมดนะหรือได้ไปสัก สามสี่ skill ตามเนี่ยโอ้โหรับรองว่า Neymar เก่งขึ้นโหดขึ้นแน่นอนนะร่างนี้ถามว่าน่าใช้ไหมก็โอเวอร์สูงสุดแล้วก็เป็นร่างใหม่ ก็น่าใช้นะครับใครเปิดมาได้ยังไงก็คุ้มนะส่วนคลิปหน้าอยากผมทำตั้งแต่คนไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะถ้าผมไม่ได้ทำคลิปเดี๋ยวผมไปช่วยคอมเมนต์แล้วกันส่วนเพื่อนคนอื่นที่ผ่านเข้ามาดูนะถ้าเกิดใครที่มีความเห็นที่แตกต่างนะหรืออยากจะช่วยเพื่อนๆคนอื่นคอมเมนต์น่ะก็คอมเมนต์ได้นะผมให้อิสระเต็มที่นะไม่มีผิดไม่มีถูก